สวัสดีครับ ผมอาจารย์พรภพจะมาคุยกับท่านเรื่องตำแหน่งห้องหลังบ้านนะครับ เป็นห้องที่มีอำนาจ ถ้าให้ลูกไปอยู่เนี่ยลูกจะดื้อเรียกว่าลูกบังเกิดเกล้าทีนี้ บ้านจัดสรรหรือบ้านในสมัยนี้เนี่ย เนื่องจากหลังบ้านติดกันจึงนิยมทำห้องใหญ่ไว้ข้างหน้า และพ่อแม่ก็มาอยู่หน้าบ้าน อันเนี้ยเมื่อซื้อบ้านแล้วมันก็เข้าตำราปลูกเรือนผิดคิดจนเรือนทลายนะครับ มีผัวผิดคิดจนตัวตาย ที่โบราณว่าไว้นะครับ ซึ่งก็ยังเป็นความจริงเป็นอมตะ ก็มีคำถามว่าถ้าซื้อไปแล้วอยู่ไปแล้วแก้ไขไม่ได้จะทำอย่างไร ผลที่ได้รับทำให้ลูกเนี่ยดื้อเนื่องจากเราให้พลทหารไปเป็นแม่ทัพให้แม่ทัพมาเป็นพลทหาร เพราะฉะนั้นถ้าไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงห้องได้ ก็คือจะต้องจัดห้องข้างหลัง ให้พลทหารนั้นมีความรู้คือให้ลูกเนี่ยมีความรู้คู่คุณธรรม เก่งและก็เป็นคนดี ซึ่งบ้านปัจจุบันเนี่ยนอกจากรูปแบบจะผิดแล้ว หลักฮวงจุ้ยอื่นๆ เรื่ององศามังกร ที่จะส่งเสริมให้บ้านหลังนี้อยู่แล้วเจริญรุ่งเรือง ทุกๆด้านเนี่ยก็ไม่ได้ ขนาดประตูที่จะให้บุตรหลานเจริญรุ่งเรืองกตัญญูต้องใช้แอพพลิเคชันยอดฮวงจุ้ยเช็คดูครับ ประตูเนี่ย ลูกหลานเจริญกตัญญูโต๊ะ ที่ลูกนั่ง ถ้าได้ขนาด ลูกหลานเจริญกตัญญูก็พอช่วยได้ ม่านในห้อง ให้สีส่งเสริม ซึ่งหลักของการจัดฮวงจุ้ยเนี่ยเราก็จะมีทิศรุ่งเรือง องศามังกร 24 ภูมิ 8 ทิศ 8 ปฏิกิริยา แล้วก็ขนาดมงคลตามตลับเมตร ในเมื่อย้ายห้องไม่ได้ ก็ต้องจัดทั้งหมดนี้ให้ส่งเสริม แต่อย่างไรอย่างไรแม่ทัพ ในตำแหน่งแม่ทัพหรือห้องข้างหลังเนี่ย ก็จะมีอำนาจเพียงแต่ไม่ใช้อำนาจในทางที่ผิด ไม่ดื้อจนเสียหายนะครับ ก็จะกลายเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ยอมใคร แต่เอาตัวรอดได้จัดตามที่แนะนำครับ สวัสดีครับ